สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้มาพร้อมกับเสื้อใหม่ของท่าเรือนะครับ จากอารินะครับเบอร์ เจ็ดสิบเจ็ด ซะด้วยนะครับ เข้ากับทีเด็ด เจ็ดสิบเจ็ด ดาวเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเขาจะเอาไปใช้ในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League นะครับ แฟนๆ สิงห์ท่าเรือนะฮะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ สวยมากนะฮะ สวยมากนะฮะ วันนี้เบอร์ เจ็ดสิบเจ็ด มาพร้อมกับทีเด็ด เจ็ดสิบเจ็ด ดาวครับ จะเป็นเกมคู่ระหว่างเอฟเวอร์ตันครับ เจอกับแอสตันวิลล่านะครับ เอเวอร์ตันในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาได้ลุ้นกับโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกแบบเต็มๆนะครับ มีเกมในมืออยู่นัดหนึ่งแล้วก็สถานการณ์ต่างๆ โปรแกรมที่เหลือก็ไม่ถึงกับหนักอะไรมากมายนะครับ ถ้าเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำผมว่าพวกเขาขึ้นไปโซนแชมเปี้ยนส์ลีกได้เลยทีเดียว สภาพทีมของลูกทีมคาร์โล อันเชลอตติก็ต้องใช้คำว่าสมบูรณ์ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยนักเตะอย่างไมเคิลคีนฟิตเต็มร้อยแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะกลับมาช่วยทีมได้ ในขณะที่เบนกอดฟรีนี้ยิ่งเล่นยิ่งดีในตำแหน่งเซนเตอร์นะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้เล่นร่วมกันในเกมนี้ คนอื่นๆก็ผู้เล่นในแดนกลางตัวรุกยิฟฟี่ซิกเกอร์สัน ฮาเมส โรดิเกส พร้อมที่จะลงตัวจริงแน่นอน ส่วนกองหน้าก็มีทั้งโดมินิก คาลเวิร์ตเลวิน รวมไปถึงริชาร์ลิสันนะครับ ขณะที่ทีมเยือนครับแอสตันวิลล่า ดีนสมิธยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บของลูกทีมคนสำคัญนะครับ แจ็คเกลิชนี่หายไปนานมากนะครับ ถึงตอนนี้ก็ยังกลับมาไม่ได้นะครับ มีข่าวว่าจะกลับมาจะกลับมา แต่ก็ยังไม่พร้อมนะครับ ก็ทำให้แผงเกมรุกก็ต้องดูว่าจะใช้ใคร เพราะว่าจะมีแค่โอลิวัตกินเป็นหัวใจสำคัญในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าคนเดียวนะครับ ที่เหลือเนี่ยนัดที่แล้วให้โอกาสลอสบาร์คลีย์ลงมาเล่นก็ต้องดูว่าจะยังไงนะครับ เพราะว่าทีมยังมีอาวาเอลกาซี่ มีแบทรานทาวเล่ แล้วก็พวกนักเตะอย่างจอห์นแม็กกินก็ขยับขึ้นมาเล่นเป็นตัวรุกได้ แล้วก็จะใส่ตัวกลางรับมาสองคนนากัมบ้า หรือว่าจะเป็นดักลาสลุย หรือว่าจะใส่ฮิลาเดวิสขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าร่วมกับโอลิวัตกิน แล้วก็ให้วัตกินถอยมาด้านข้างหน่อย ก็ถือว่าเป็นหมากที่หมากที่ดินสมิธเลือกใช้ได้หลากหลายนะครับ แต่ว่าปัญหาของวิลล่าในช่วงหลังคือแนวรับเสียประตูง่ายเกมรุกก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ มาเจอกับบอลที่ต้องใช้คำว่าสมบูรณ์กว่า แล้วก็ภาพรวมต่างๆของเอเวอร์ตันลงตัวกว่านะครับ แนวรับโอเค แดนกลางยอดเยี่ยมข้างหน้าเนี่ยอันตรายอยู่แล้ว ดังนั้นผมมองว่า เกมนี้เอเวอร์ตันดูดีกว่าพอสมควรนะครับ แล้วก็น่าจะผ่านแอสตันวิลล่าได้ไม่ยากซะด้วยนะครับ ดังนั้นเกมคู่นี้ฝากไว้เลยนะครับ ทีเด็ด เจ็ดสิบเจ็ด ดาวครับ พร้อมกับเบอร์ เจ็ดสิบเจ็ด นี่เลยนะฮะ ฝากไว้กับทีมอย่างเอฟเวอร์ตันก็นั่นคือคู่ทีเด็ดที่เอามาฝากกันไว้นะครับ ส่วนคู่อื่นนะครับ ถ้าทีมไหนน่าสนใจในค่ำคืนนี้เนี่ย ผมก็ยังมองไปอีกหลายๆคู่นะครับ นอกจากเอเวอร์ตันแล้ว ทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดที่ ถือว่ายังยืนอยู่จ่าฝูงได้ ก็เป็นทีมที่น่าสนใจนะครับ น่าที่จะเอาชนะคู่แข่งได้ไม่ยากในค่ำคืนนี้ รวมไปถึงลีดส์ยูไนเต็ดแล้วก็ทีมอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ฝากไว้ในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ เอาละครับ ในช่วงนี้อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ทั้งใน Facebook แล้วก็รวมไปถึงใน YouTube ด้วย ผมวาวจารุวัฒน์วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ